เมื่อวานนี้ก็มีความเคลื่อนไหวนะครับว่าน้ำป่าที่ไหลมาจากเทือกเขา ภูแลนคาไหลหลากเข้าท่วมบ้านชีลองใต้ ตำบลห้วยต้อนอำเภอเมืองชัยภูมิครับเป็นรอบที่สองแล้วนะฮะ เป็นรอบที่สองของสัปดาห์ครับจะเห็นได้ว่ากระแสน้ำนั้นไหลเชี่ยวและแรง ไหลผ่านใจกลางหมู่บ้านด้วยซึ่งก็เป็นที่ตั้งของร้านค้าตลาดชุมชนชาวบ้านก็ต้องช่วยการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแล้วก็ผู้สูงอายุออกมาในที่ปลอดภัย ขณะที่ผู้ปกครองก็ต้องเดินลุยน้ำครับไปรับเด็กนักเรียนกลับจากโรงเรียน โดยที่ทางโรงเรียนได้สั่งปิดการเรียนการสอนอย่างไม่มีกำหนด สถานการณ์น้ำป่ายังคงไหลหลากแล้วก็ขยายวงกว้างและยังไม่มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับเพราะว่า ยังมีฝนตกหนักต่อเนื่องบนเทือกเขาภูแลนคา ขณะนี้นะครับทางอำเภอก็ประกาศแจ้งเตือนประชาชนว่ามีการขนย้ายทรัพย์สินแล้วก็จัดเจ้าหน้าที่ติดตามสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ คือเมื่อวานนี้เนี่ยคือฝนไม่ได้ตกในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้นครับแต่ผมปรากฏว่าตามพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ย ก็ตกหนักเหมือนกันวันนี้เลยจะถามคุณวิริศนะฮะว่าเอ๊ะ ภาคไหนจังหวัดไหนเนี่ยต้องมีการจับตาเป็นพิเศษไหมแล้วตกหนักเหมือนเมื่อวานนี้หรือเปล่า
ค่ะเพราะว่าจุดหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะมีสถานการณ์คือ
เออ
ครับ
น้ำป่าหลากลงมาจากเขาใหญ่ไหลลงมาท่วมในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีทั้ง
อืม ครับ
อืม
บ้านเรือนประชาชนก็โดนน้ำกันไปนะคะ
ครับต้องบอกว่าโดนไปหลายบ้านหลายหมู่บ้านเลยนะครับบางหมู่บ้านเนี่ยถึงขั้นต้องโทรหาเจ้าหน้าที่เลย
ครับ อืม
มาช่วยหน่อยไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าน้ำท่วมเนี่ยกระทบเพราะว่าบางบ้านเนี่ยเขามีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ด้วยเจ้าหน้าที่ก็เดินทางเข้าไปช่วยเหลือนะครับถามว่าครั้งแรกหรือเปล่าที่น้ำป่าไหลลงมาครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกในปีนี้นะครับแต่ถ้าถามว่ารุนแรงขนาดไหนเขาบอกว่ารุนแรงที่สุดในรอบกว่าสามสิบปีเลยนะครับเดี๋ยวพาทั้งสองท่านและคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์น้ำป่าที่ปราจีนบุรีกันครับ
อืม
หลังจากรับแจ้งนะครับทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็ได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาลตำบลโพงามนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารจากพลรสองรอก็ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมกับเรือท้องแบนครับเดินทางเข้าไปให้ความช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนครับ เมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางเข้าไปในพื้นที่ก็พบนะครับว่าถนนสายสุวรรณสอนบริเวณหลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยหกสิบบ้านดงบังตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองปราจีนบุรีและบริเวณหลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดตำบลโพงามอำเภอประจันตคามมีน้ำป่าไหลบ่าท่วมผิวการจราจรสูงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรครับ ส่วนถนนทางเข้าตั้งแต่เทศบาลโพงามหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ขอยสิบนะครับถนนสายนี้ก็มีน้ำป่าไหลบ่าท่วมเส้นทางเป็นช่วงๆส่วนบ้านเรือนราษฎรที่บริเวณสองข้างทางก็ถูกน้ำป่าไหลเข้าท่วมพื้นที่ด้านล่างสูงประมาณหนึ่งเมตรเศษๆครับมีรถยนต์รถไถของชาวบ้านถูกน้ำท่วมทั้งคันครับเจ้าหน้าที่ทหารต้องเดินลุยน้ำไปช่วยนะครับนำรถทั้งสองคันออกมานะครับไปไว้บนที่สูงรวมทั้งช่วยขนย้ายทรัพย์สินบริเวณชั้นล่างขึ้นไปไว้ชั้นบนของบ้านด้วยครับ ส่วนที่ตำบลบ้านหนองแก้วนะครับที่ประจันตคามก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็ต้องเร่งเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากบ้านพักเนื่องจากว่าที่บ้านพักอาศัยนั้นถูกน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านซึ่งในขณะที่เจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ถูกน้ำป่าเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรรวมทั้งทรัพย์สินที่มีค่าก็ได้ถูกน้ำป่าพัดไปกับกระแสน้ำเป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนน้ำป่าที่เขาใหญ่นะครับที่ไหลเข้าท่วมในพื้นที่อำเภอประจันตคามครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่เข้าบ้านเรือนของชาวบ้านจนได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับก็มีการบอกว่าน้ำป่าที่ไหลมาจากเขาใหญ่ครั้งนี้ก็ถือว่ารุนแรงมากที่สุดในรอบ สามสิบ ปีเลยนะครับ